ประสบการณ์การไปวิ่ง100 กิโลเมตรครั้งแรกของเราเป็นการวิ่ง trail เป็นงานดอยมูเซอร์เทรลที่จังหวัดตาก การไปวิ่ง trail 100 กิโลเมตรครั้งแรกอ่ะมันต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง มันต้องทำยังไงบ้าง กว่าที่เราจะสามารถวิ่งได้ถึง100 กิโลเมตรแล้วจบได้แบบไม่เจ็บอ่ะ มันก็มีการเตรียมตัวอยู่หลายอย่าง ก็คือทั้งเรื่องกิน เรื่องนอน เรื่อง ออกกำลังกาย เรื่องซ้อมวิ่ง เรื่องการซ้อม weight training อันเนี้ยมันต้องมีการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะ กล้ามเนื้อเราต้องค่อนข้างมันต้องแข็งแรงมาก แล้วมันก็ต้องระยะทางในการซ้อมมันก็ต้องได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อหลัง เพราะว่าเราต้องแบกเป้ ประมาณ 10 กิโลเมตรอยู่บนหลังอ่ะเพื่อที่จะขึ้นเขาไป เพราะว่าข้างหลังเป้มันก็จะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นเจลให้พลังงาน อาหารการกิน ยา เพื่อที่จะป้องกันอาการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นยาหม่อง ยาพาราพลาสเตอร์ยา หรือเป็นพวกสเปรย์ฉีดกล้ามคลายกล้ามเนื้อ พวก เจลไว้ทา เสื้อกันฝน เสื้อกันลม มีทุกอย่างในเป้ จะต้องแบกขึ้นไป น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ8ถึง10ประมาณ8ถึง10กิโลได้ มันค่อนข้างหนักพอสมควร เพราะฉะนั้นหลังเราต้องแข็งแรง เราก็ต้องแบกเป้ขึ้นไป อันนี้คือการเตรียมตัวเพื่อที่จะไปวิ่ง100กิโลเมตร เพราะว่ามันไม่ใช่แค่วิ่งแค่40-50กิโล แต่มันต้องวิ่งให้อยู่ในนั้น แล้วก็จบได้แบบไม่เจ็บ แล้วใช้เวลาในการวิ่งมันต้องมากกว่า 20 ชั่วโมงอยู่แล้ว ในการที่จะอยู่ในป่า เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวในการที่จะออกไปวิ่งมันสำคัญมากแต่ทีเนี้ย การเตรียมตัวไปวิ่ง100โลของเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะ หลายๆ step มาก ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมกล้ามเนื้อการซ้อมวิ่งอะนะ แล้วการไปวิ่งครั้งแรกอ่ะมันก็สนุกแหละ มันก็ได้เจอหลากหลาย แล้วมันก็ได้เจอน้ำป่าด้วย แต่โชคดีที่ว่าน้ำป่ามันไม่ได้ไหลหลากไง แต่เพียงแต่ว่าคือฝนมันก็ตกหนักอะนะ เราก็ต้องค่อยๆค่อยๆเดินขึ้นไป และโชคดีตรงที่เราอะเจอเพื่อนนักวิ่งที่วิ่ง step เดียวกัน แล้วก็ไปด้วยกันได้ในป่า แล้วก็ไปด้วยกันตลอดระยะทางอะ ทีเนี้ยไอการที่จะเข้าไปอยู่ในป่าตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การง่วงนอน การพักผ่อน การฉี่การอึเนี่ย มันก็ต้องเตรียมตัวมันเป็นอย่างดีอาหารการกินอะไรที่เราไม่เคยกิน เราก็ไม่ต้องไปกินมัน เพราะเดี๋ยวมันก็จะมีผลกับร่างกายทำให้ท้อง อืดหรือท้องเสียเนี่ยมีผลมาก เพราะฉะนั้นอาหารอะไรที่เราซ้อมมาแล้ว ในการกินน่ะ ตอนที่ซ้อมมาเรากินยังไง ตอนใน race ที่เราไปวิ่งเราก็ต้องกินแบบนั้น เดี๋ยวไปต่อคลิป2คลิปเนี้ยยังไม่จบ คือมันเจอเพื่อนนักวิ่งที่วิ่ง step เดียวกันแล้วก็ไปด้วยกันได้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการเข้าไปอยู่ในป่าในตอนนั้นน่ะ คือมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากแต่มันจะน่ากลัวตอนที่ช่วง35กิโลเมตรหลังเนี่ยเราจะต้องเหมือนแบบตอนนั้นมันมืดแล้วอะเนาะช่วงทุ่มนึงเป็นต้นไปอะแล้วประมาณ2 ทุ่มอะฝนก็ตกลงมาหนักมากๆเราก็เลยเอาเสื้อกันฝนออกมาใส่แล้วก็ต้อง ขึ้นเขาไปแล้วการขึ้นเขาไปอ่ะมันก็ผ่านทั้งทางคอนกรีตแล้วก็ผ่านทั้งทางที่เป็นสวนของชาวบ้าน ตรงนั้นอ่ะมันก็จะเป็นดินเป็นโคลนซึ่งการที่เราอ่ะ เดินไม่ดีมันอาจจะล้ม ก้นจำเบ้าได้แล้วมันก็จะเกิดอุบัติเหตุ มันก็มีคนล้มลงไปหลายคนเหมือนกันแต่ว่าเราอ่ะก็เกือบล้มเหมือนกันนะเกือบล้มเหมือนกันแต่ว่าเอาโพปักแล้วก็พยุงตัวเองได้มันก็เลยไม่ล้ม แต่ว่ามันก็จะมีช่วงล้มช่วงหลังช่วงที่ก่อนจะเข้าเส้นชัยอ่ะช่วงแบบประมาณ 5-6 กิโลเมตรสุดท้ายอ่ะมันจะมีช่วงที่แบบทางลาดลงเขาแบบเนี้ยแล้วมันเป็นโคลนอ่ะโคลนซึ่งมันลื่นมากอ่ะมันไม่สามารถที่จะเดินลงได้อ่ะมันต้องแบบใช้ ก้นอ่ะไถลงมาแต่ว่าข้างทางมันก็จะมีแบบต้นไม้มีพวกหญ้าสูงๆมาให้เราจับเราก็ค่อยๆจับหญ้าอันนั้นนะแล้วก็ค่อยๆลื่นลื่นลื่นลงมาก็จับจับจับแล้วก็ค่อยๆไต่ไต่ไต่ลงมา ก็ยังไม่ล้มแล้วก็ใช้โพช่วยพยุงตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่ล้มลงไปด้วย มันก็เหมือน กีฬายิมนาสติกไปในตัวที่แบบขามจะต้องก้าวอย่างยาวแล้วขามต้องฉีกออกมาเพื่อที่จะลงเขาลงมาให้ได้ลงเนินลงมาให้ได้ซึ่งเนินตรงนั้นมันก็ลื่นพอสมควร แล้วฝนมันตกตลอดทางที่เราเดิน ขึ้นเขาลงเขาไปแล้วน้ำป่ามันก็ไหลลงมาซึ่งมันก็จะทำให้เรามองไม่เห็นทางที่เรากำลังจะเดินไปเราก็ต้องมองเป็นอย่างดีแล้วก็ใช้ไฟฉายที่มันคาดอยู่ที่หัว เนี่ยไฟฉายแบบเนี้ยที่มันคาดอยู่ที่หัว มองทางไปเรื่อยๆเพื่อให้เราอ่ะเดินได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่สะดุดหรือว่าตกลงไปในร่องอันเนี้ย มัน จะต้องดูให้ดีเวลาที่เราเดิน ขึ้นไปบนเขาน้ำมันไหลลงมาไงพอน้ำมันไหลลงมามันก็มองไม่เห็นทางมันก็ต้องส่องไฟฉายอ่ะให้มันสว่าง เพื่อที่จะให้มองเห็นทางที่เราเดินไปขามันตกไม่ตกลงไปในร่อง ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยมันก็ ฝนไม่ยอมหยุดตกเลยนะฝนตกตลอดทางเลยอ่ะจนเข้าเส้นชัยอ่ะก็เข้าเส้นชัยมาได้อย่างดีไอ้ไปต่อคลิป3นะ มาต่อกันคลิปสุดท้ายก็เข้าเส้นชัยมาได้อย่างดีแหละแต่ระหว่างทางอ่ะมันก็ อย่างที่บอกอ่ะฝนมันตกมาตลอดทางอ่ะมันก็จะมีทั้งลื่นด้วยมองไม่เห็นทางด้วยแล้วก็ พยายามที่จะเดินเข้าเส้นชัยให้ได้ตามเวลาที่เราวางเป้าเอาไว้ว่าเราจะเข้าเส้นชัยอยู่ที่ 20 ถึง 24 ชั่วโมงใช้เวลานี้ แต่ว่าหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าเส้นชัยได้ตามเวลา แต่ว่าเราก็ยังเข้าเส้นชัยได้ไม่ได้หลุดไปจาก 24 ชั่วโมง เพราะว่าเราเข้าเส้นชัยอยู่ที่ 22 ชั่วโมงคือ 21 ชั่วโมง 53 นาทีอ่ะก็เกือบ 22 ชั่วโมง มันก็ยังอยู่ในเป้าที่เราตั้งเอาไว้ ก็อย่างที่บอกว่า เราไปวิ่ง100 โลครั้งแรกอ่ะแล้วเราไปเจอพายุฝนด้วยอ่ะ ถามว่ามัน เหนื่อยไหมมันล้าไหมมันเหนื่อยมันล้าตามปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยู่ใน race ของการแข่งขันแล้วเราสามารถกินได้ตลอด race กินได้ตลอด CP CP ก็คือ station ที่เราจะต้องเข้าไปแล้วก็มันจะมีอาหารมีน้ำคอยบริการนักวิ่งคอยดูแลนักวิ่งอยู่ถ้าเกิดว่าเราเข้า CP ไปแล้วเราสามารถกินได้กินน้ำได้กินข้าวได้เราก็สามารถไปต่อได้โดยที่เราไม่เหนื่อยไม่ล้าเพราะว่าเราซ้อมมาแล้วแต่ถ้าเรา ไม่สามารถกินได้คือเหมือนบางคนเนี่ยมันเหนื่อยมากแล้วมันไม่สามารถที่จะกินอะไรได้ยัดอะไรไม่ลงอ่ะมันก็ไปต่อค่อนข้างยากเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้รับอาหารเข้าไปมันก็จะไม่มีแรงในการที่จะเดินต่อไปแต่ว่าเราอ่ะสามารถกินได้ตลอดทั้งเลสมันก็จะมีบ้างที่แบบกินไม่ลงอ่ะ ช่วงสุดท้ายช่วงท้ายๆอ่ะเราก็กินแค่มาม่าต้มอ่ะมันก็สดชื่นมันก็ทำให้เราไม่ล้ามากจนเกินไปแล้วคือมาม่ามันร้อนนะเนาะอากาศมันเย็นเพราะว่าฝนมันตกไงแล้วก็ถ้ากินเส้นไม่ได้ก็กินแค่น้ำให้มันรู้สึกร่างกายมันสดชื่นหรือว่าร่างกายมันอุ่นขึ้นมามันก็โอเคแล้วสุดท้ายเราก็เข้าเส้นชัยได้ในเวลา21 ชั่วโมง 53 นาที อันนี้เป็นประสบการณ์การวิ่ง100 โลครั้งแรกที่ตื่นเต้นพอสมควรเพราะฝนมันตกหนักไงแล้วการเดินของเราก็ลื่น มืด เดินลำบากไม่ปลอดภัยถ้าเกิดไม่ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ไม่ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีต้องขอบคุณร่างกายของตัวเองขอบคุณการเดิน ผ่าน100 โลไปได้โดยที่ไม่ได้บาดเจ็บแล้วเข้าเส้นชัยได้ตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ นี่แหละคือประสบการณ์การวิ่ง100 โลของเรา